สวัสดีครับ ผมกัปตันหนุ่ยครับ
สวัสดีครับผมกัปตันเหมครับ และนี่คือรายการ
และนี่คือรายการ Inside Cockpit
แอ
ต้องมีเย่ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องมี
ไม่ใช่มี
ไม่มีเย่ไม่ใช่ Inside Cockpit
นะครับ เป็น Outside Cockpit ครับ
ครับผม
ของปลอมจะไม่มีเราสองคนนะครับ
ไม่มีแน่นอนครับผมเพราะไม่มีโคลนนิ่งอยู่แล้ว ครับผม
โอเคครับ เรามาเริ่มกันต่อ
เอา ตอนที่5แล้วเนาะ
ตอนที่ 5 หลังจากผ่านไป
สืบเนื่องมาจากตอนที่แล้วเราพูดมาจ่บตรงที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการโหลดสินค้าและสัมภาระ
ใช ใช่ เราเท้าความไปเรื่องของ pre-flight procedure นะนักบินเข้ามาทำอะไรบ้างนะครับ
ถูกต้อง
ดูเอกสาร
ฮะ
ดู logbook นะครับตอนที่
ใช่ครับดูอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่
4 ใช่อุปกรณ์ทั้งหลายดูความปลอดภัยของ เครื่อง walk around รอบตัวเครื่องนะครับ
ครับผม ครับผม
จากนั้นเราก็ได้ไปคุยกับ License Aircraft Engineer เพื่อทราบถึง status หรือว่า สถานะทางด้านเทคนิคของเครื่องบินก่อนที่จะทำการบินนะครับ
ครับผม ครับผม
นักบินก็ดื่มกาแฟกันเรียบร้อยแล้วปากพองโลกปากลวกปากพองกันไปนิดหน่อยนะครับ
เรียบร้อย ครับผม
เข้าประจำที่ทำ checklist
นึก ว่าเข้าประทับร่างไม่ใช่
อาจจะเป็นร่างทรงนะครับ
ร่างทรง
งวดนี้ออกเบอร์อะไรครับพี่เมย์
ไม่ทราบครับผมเดี๋ยวขอ
เหรอครับ 787แล้วกันนะครับ
คืนนี้ก่อน
อ๋อนอนฝันนะครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ครับผมถ้าได้เลขมาแหละเดี๋ยวจะรีบบอกครับ
โอ้ คืนนี้บิน flight อะไรครับพี่เมย์
อันนี้ผมไม่บินครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับพี่หนุ่ยนะครับไปไหนครับ
331เดลีครับ
โอ
งวดนี้ไม่ออกครั้บ
ไปเดลีไม่ออกแน่นอน
ไปเดลีครับ
เอาออกเมื่อไหร่จะหนาวเลยนะ
อ้าวโอ้โห
ไม่ไป
ผมเปลี่ยนเลยนะเนี่ยแนวเลยนะ เทพ
การ
เป็น
ไม่ใช่ลูกเทพนะ
เพจเทพบอกหวยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้เป็นเทพไม่ใช่ลูกเทพเป็นพ่อเทพอ่ะ
โอ้
ครับผมเข้าเรื่องดีกว่านะ
เข้าเรื่องดีกว่านะครับดูสิ
ไปไกลแล้ว
ผ่านมา2 นาทีแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ อ่ะว่ากันครับ
โอเคครับหลังจากที่เราคุยกับ Licensed Aircraft Engineer ทำ checklist เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จะมีท่านหนึ่งเข้ามาติดคุยพูดคุยกับเรานะครับมาปรึกษาหารือท่านนี้เรียกว่าอะไรครับพี่เหม
อืม ครับ ท่านนี้ก็เรียกว่า ภาษาของที่เราคุ้นกันเรียก Red Cap หรือว่าภาษาอย่างเป็นทางการเรียกท่านว่า Load Control Supervisor
ลักษณะการแต่งกายของท่านนี้จะมีลักษณะไหนเผื่อท่านผู้ชมได้นั่งเครื่องบินอาจจะเห็นท่านนี้เดินไปเดินมาอยู่ใน cabin
อ๋อ ท่านก็แต่งตัวมาปกติครับผมเป็นชุดทำงานปกติแต่ว่าจะใส่หมวก
สีแดง
สีแดง
แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตสีสะท้อนแสงด้วย
ใช่
นะครับเพราะว่าพี่ Red Cap จะต้องขึ้นลงตลอด
มันจะเดินอยู่ข้างล่าง
เดินอยู่ข้างล่างเดินอยู่ข้างบนบางทีก็เข้าไปในห้องพักผู้โดยสารไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของการ boarding
ใช่ พี่ ใช่
นะครับ
คุยกับ ลูกเรือหัวหน้าลูกเรือ air purser อะไรอย่างเงี้ย
ครั บคุยกับ FM ที่
โอ้ยคุยเยอะ
boarding ครับโอ้วิ่งพี่เขาวิ่งทั่ว
เยอะมาก
รอบเครื่องข้างบนข้างล่าง
น่าเห็นใจมากนะเพราะว่าหนักมากนะครับ
น่าเห็นใจ หนักมากครับ
เพราะว่าทำงานในเวลาอันจำกัดมากและที่สำคัญ
ครับพี่ๆเขาดูแลอะไรบ้างครับพี่เมย์
โอ้โห ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำหนักเครื่องบินนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องการ
อืม
โหลดสินค้าสัมภาระขึ้นเครื่องการดูแลผู้โดยสารคือน้ำหนักของผู้โดยสารน้ำหนักของสินค้าสัมภาระทำงานคำนวณเพื่อที่จะ เอามาคิด take off performance ให้กับนักบิน รวม
ทั้งนี้
ครับผม
ครับจะต้องดูเรื่องของ balance ด้วยนะครับ balance เนี่ยสำคัญเพราะว่า
balance ด้วย
เครื่องบินเนี่ยมีความยาวของลำตัวนะครับจะเอาน้ำหนักไปทิ้งไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้เครื่องบินเสียการทรงตัวนะครับอันตรายมากแล้วก็กินน้ำมันด้วยเพราะฉะนั้น
อืม ไม่ได้ ใช่ครับผม ถูกต้อง
การวาง load หรือว่าน้ำหนักของเครื่องบินให้กระจายตามจุดต่างๆให้เหมาะสม
อืม
ตามที่บริษัทผู้ผลิตเขาแนะนำนะครับอย่างเช่นว่าเอาน้ำหนัก5
ครับ
ตันไปไว้ส่วนนี้ หมายถึงน้ำหนักสัมภาระนะครับน้ำหนักของอีกส่วนหนึ่ง2 ตันเอาไปไว้ส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งไปไว้ตรงนี้กระจายให้อยู่ใน balance ให้ดีนะครับรวมถึงในผู้โดยตัวผู้โดยสารด้วยการวาง
อ่า กระจายกันให้เกิดการสมดุล ด้วย ใช่
seating หรือว่าการ
ใช่
assign ให้ท่านผู้โดยสารนั่งจุดนี้ A B C D ตามที่ควรจะเป็น
ครับผม ครับผม
นะครับทุกอย่างมีผลหมดใน balance
เป็นเรื่อง ถ้าย้อนกลับไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียนสมัยก่อนของคุณผู้ชมก็ลองนึกพวกฟิสิกส์อะครับโมเมนตัมอะไรพวกนั้น
โมเมนตัมนั่นแหละครับมันจะมี
นะ
CG
ใช่
Center of Gravity
ครับผม
นะครับโมเมนต์ด้านหน้าด้านหลังทุกอย่างจะต้องสมดุลนะครับ
อะไรประมาณนั้น สรุปแล้วคือวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อ ความปลอดภัยในการบินนั่นเอง
ครับ
รวมถึงว่า ผลพลอยได้ก็คือเรื่องการประหยัดน้ำมันอย่างที่พี่หลุยว่าถ้าเกิดว่าโหลดไม่ดีเนี่ยการ
ประหยัดน้ำมัน
Balance ของเครื่องบินก็จะไม่ดีการ บริโภคน้ำมัน
ใช่
มันก็จะสิ้นเปลือง
ครับเห็นไหมครับว่าพี่ Red Cap เราเนี่ยหน้าที่
โอ้เยอะมาก
เยอะมากนะครับ พี่ Red Cap ก็จะขึ้นมาคุยกับกัปตันและก็ Air Purser เที่ยวบินนะครับ
ฮะ มาตอนไหนครับเขาจะมาตอนไหนครับประมาณ
ก็โดยปกติก็จะมาประมาณสัก40ถึง50 นาทีก่อนประมาณนั้นนะครับแล้วแต่นะครับว่า
อะไรประมาณนั้นอันนี้แล้วแต่สายการบิน
จะมาติดต่อเราตอนไหนนะครับสิ่งหลักๆที่พี่
อืม
Red Cap มาปรึกษาก็คือจะมาแจ้งน้ำหนัก ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับความจริงครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินก็น่าจะใกล้ปิดแล้ว
ครับผม อืม
cargo น่าจะปิดแล้วนะครับก็จะได้น้ำหนักคร่าวๆเนี่ยมาบอกกัปตันว่าประมาณเนี้ยเพื่อให้กัปตันตัดสินใจใน
ครับผม
ตัวเลขน้ำมันสุดท้ายอีกครั้ง
อันนี้ตัวเลขนี้เขาเรียกว่า zero fuel weight
Zero
zero fuel weight
น้องนัชชา
ดูปากนัชชาตัวปลอมนะครับ ZERO
zero ที่แปลว่าศูนย์
ถูกต้อง fuel FUEL
น้ำมัน
แล้วก็ weight WEIGHT
น้ำหนัก
ครับผมว่าผมเปลี่ยนไปทำรายการภาษาอังกฤษดีไหมเนี่ย ปากชัดขนาดนี้นะ
<laughs> ดูปากพี่เหมแล้วผมอาจจะ
ใช่ครับ
ต้องหลบนิดนึงนะครับ
ต้องบอกไม่เลยเพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะโดนดูด
ครับ แล้วตัว
<laughs> โอเค
zero fuel weight เนี่ย ทางนักบินก็จะเรียกกันสั้นๆว่า zero บางทีมาถาม zero ก็คือ
Zero ครับ
น้ำหนักเครื่องบินที่ไม่รวมน้ำหนักน้ำมัน
น้ำมันครับน้ำมันครับเป็นน้ำหนักของเครื่องบินน้ำหนักของผู้โดยสาร
ครับผม ใช่ ครับ
น้ำหนักของ cargo
ครับผม
น้ำหนักของลูกเรือรวมถึง
ครับผม
catering
catering ก็คือ
อาหารการกินน้ำเครื่องดื่มอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ
อาหารการกิน ใช่ใช่ใช่
ยังไม่เติมน้ำมัน
ใช่ครับ
Red Cap ก็จะนำตัวเลขนี้มาบอกกัปตันกัปตันก็จะดูแผนการบิน
ครับ
นะครับแล้วก็เปรียบเทียบจากแผนการบินว่าน้ำหนัก ที่แผนการบินระบุไว้กับน้ำหนักที่
อืม
Red Cap มาอาจจะมีค่าแตกต่างกันนิดหน่อยเพื่อมาปรับตัวเลขน้ำมันแล้วกัปตันก็จะสั่งน้ำมันตัวเลขสุดท้ายเพื่อให้ได้น้ำมันที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดกับเที่ยวบินนั้น
อื ม โอ้
ไม่ได้เติมเต็มถังนะครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะอย่าคิดว่าแบบเต็มถังตลอดไม่ใช่
มีบางท่านเข้าใจตลอดว่าเติมเต็มถัง
นะซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจแต่ว่าเราจะคงต้องคุยกันเรื่องน้ำมัน
สงสัยต้องแยกไปคุยเรื่องนี้กัน
นะครับ
ได้ครับผมโอ้งั้นหลังจากนั้นเราก็ได้ตัวเลขน้ำมันแล้ว
อ่า
แล้วพี่เล็กแคปทำอะไรต่อครับ
ครับก็จะมาบอกว่าวันนี้มีโหลดอะไรพิเศษไหมมี
อืม
cargo พิเศษไหม
ครับ
มีผู้โดยสารที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมเช่นอะไรบ้างครับผู้โดยสารที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
โอ้ ผู้โดยสารที่ อาจจะมีความเขาเรียกอะไรบกพร่องจะใช้คำว่าบกพร่องดีกว่า
อาจจะได้วีลแชร์ผู้โดยสารวีลแชร์ที่ต้องการ
ผู้โดยสารที่
take care เป็นพิเศษ
เดินเหินลำบากที่ต้องการให้เราเนี่ยคอยดูแลเป็นพิเศษ
นะครับผู้โดยสารที่อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ไม่ได้อย่างเงี้ย
พวกนี้ก็จะถูกระบุไว้ให้ทราบนะครับรูป
หรืออาจจะเป็นเด็ก
เด็กเล็กที่เดินทางคนเดียว
เดินทางคนเดียวแล้วแต่ละสายการบินก็จะมีกฎที่วางไว้นะครับว่า
ครับ
จะเดินทางคนเดียวได้จะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ
ได้ไม่ได้ยังไง
ครับ
ที่ Red Cap นี่ก็ต้องเอาข้อมูลนี้มาบอกเรา
ครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ผู้โดยสาร short connect
อ่า
Short connect เนี่ยสำคัญ
Short connect คือมาจากที่อื่น
เดินทางมาจากเที่ยวบินอื่น
แต่ต้องมาต่อเครื่องเราทีนี้อาจจะกระชั้นไปหน่อย
กระชั้นมาเรื่องเขาอาจจะ delay เข้ามานะครับพี่
ครับผม
Red Cap ก็จะมาปรึกษาว่า
จะรอไหม
จะมีผู้โดยสาร
อืม
10 คนมาจาก
อืม
flight นี้
อืม
นะครับแล้วก็เราก็มาคุยกันว่าจะมีผลกับ flight เรามากน้อยขนาดไหนก็เป็นการตัดสินใจร่วมระหว่างพี่
ครับผม
Red Cap กัปตันแล้วก็
ใช่ครับ
Air Purser
ครับผมแล้วก็พยายามจะตัดสินใจให้ไม่กระทบกับ
นะครับ เที่ยวบินเรา
เที่ยวบินของเรา
ครับ
หลังจากนั้น Red Cap ก็จะ ไปจัดการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการ โหลดสินค้าสัมภาระ
อืมครับ
ข้างล่างในระหว่างที่นักบินกับลูกเรือก็เตรียมงานบนเครื่อง
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ไปประสานงานกับ ground staff
ครับ
นะครับเกี่ยวกับการ กำหนดเวลาในการนำผู้โดยสารเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องครับ
เพื่อเดินทาง
ครับก็ไปเมื่อ
ครับผม
Red Cap ประสานงานเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เอกสารตัวหนึ่งที่ Red Cap จะนำส่งให้กับ
นักบิน
นักบินก็คือ
Load sheet
Load sheet ครับไหนครับ
Load sheet ก็
พี่เมย์
ฮะ
ขอดูปากพี่เมย์อีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับผมนึกว่าจะไม่ขอดูแล้วครับผมเตรียมปากให้ดีๆแล้ว Load sheet
ครับ
ครับผม
โหลด
LOAD SHEET
ครับคือเอกสารที่บ่งบอกว่าน้ำหนัก
ครับผม อืม
เป็นมีค่าเท่าไหร่บ้างนะครับในนั้นก็จะแจกแจงรายละเอียดเลยนะครับว่าเป็นน้ำหนัก
ครับผม
ของเครื่องไหร่นะครับน้ำหนักบรรทุกเท่าไหร่ cargo เท่าไหร่นะครับจำนวนผู้โดยสารกี่ท่านนั่งอยู่กระจายตามโซนต่างๆ
อืม ครับ ครับ ครับผม
เป็นอย่างไรรวมถึงตัว CG ด้วยนะครับ
อืมฮึ แล้วก็นักบินก็จะเอาข้อมูลนี้แหละไปคำนวณ
ครับ
Take off performance อีกทีหนึ่ง
ครับก็จะเอาไปเข้าเปิดหนังสือหรือว่าเข้าคอมพิวเตอร์คิดออกมาว่า
ครับ
วันนี้ด้วยน้ำหนักเท่านี้ balance เท่านี้
ฮะ
นักบินจะได้ความเร็วในการ take off
การวิ่งขึ้น
การวิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับจะใช้กำลังเครื่องยนต์
เท่าไหร่ เท่าไหร่
กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเซตความสมดุลของแผ่นหางหรือที่ทางเทคนิคเราเรียกว่า
อืม
step
Stabilizer setting
นะครับเราก็จะตั้งมุมองศาของแผ่นหางเพื่อที่จะให้เหมาะกับ
ครับผม ครับ
balance ของวันนั้นหรือว่า CG ของวันนั้น
ถูกต้อง ครับผมครับ
นะครับการส่ง load sheet ของ Red Cap ส่งได้กี่ช่องทางโดยคร่าวครับพี่เมย์
จะมี2ช่องทางครับโดยปกติก็จะมาเป็นเอกสารโดยทาง
ครับ
Red Cap หรือ Load Control Supervisor จะถือมาให้นักบิน
ครับ
ที่ Cockpit
ครับ
ช่วงเวลาก่อนเครื่องขึ้นประมาณ 15-20 นาที
ครับครับ
ครับแล้วแต่สถานการณ์
ครับ
ครับผมหรือไม่ก็จะส่งมาทาง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมันจะเป็นส่งข้อมูลทาง ดิจิตอลนะครับส่งเข้ามาที่เครื่องเลย
ครับ ครับเราเรียกว่าระบบ ACARS ACARS Load Sheet นะครับ
ACARS ครับผมย่อไปครับเป็นตัวย่อนะครับ ACARS ACARS
ครับ ACARS ครับก็จะปิ้งขึ้นมาที่หน้าจอหน้านักบินนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นักบินก็
จะจดข้อมูลตามนั้นไป
จดตรงนั้นนะครับลงใน
คำนวณ
เพื่อที่จะคำนวณนะครับนอกนั้นยังมีเอกสารเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่เหมย์อย่างเช่นว่า
ใช่ครับ
NOTOC
ใช่ครับ NOTOC ครับ
นะครับ Notice to Captain
Notice to Captain
ครับก็จะเป็นว่าสินค้าที่เราเคยแจ้งไว้ในช่วงแรกว่าสินค้าที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับจะแจ้งกัปตันหรืออาจจะมีผู้โดยสารที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษเช่นผู้โดยสารที่ต้องการใช้วีลแชร์
ครับผม ครับผม
นะครับผู้โดยสารที่ เด็ก
ใช่ครับ
ที่เดินทางคนเดียวนะครับก็จะแจ้งให้กัปตันทราบนะครับ
ครับผม ใช่ครับผู้โดยสารที่อาจจะ กำลังมีน้องอยู่อะไรเงี้ยต้องการให้เราต้องระมัดระวัง
ดูแลเป็นพิเศษนะครับ
หรือไม่อาจจะเป็นเด็กน้อยเด็กทารกอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมีกระบวนการในการ
ครับคราวนี้หน้าที่ของ Red Cap ของบางสายการบินก็อาจจะตกอยู่กับ
ครับ นักบิน
นักบินก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม
บางสายการบินอาจจะไม่ได้ใช้
ใช่
Red Cap
อาจจะมีไม่มากก็อาจจะ
ครับ
delegate งานเหล่านี้ให้กับนักบินได้
ครับอาจจะไม่มี cargo หรือ cargo น้อยนะครับผู้โดยสาร
ตัวน้อย
ไม่ได้
ความซับซ้อนมันมีน้อยกว่าใช่ใช่
มีความพิเศษนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นหน้าที่ของนักบินในการคำนวณน้ำหนักหรือว่า balance นะครับก็ว่ากันไปตาม
แต่ถ้าเป็นสายการบินใหญ่ๆอย่างการบินไทยอย่างเงี้ย
เราจะใช้ Red Cap ดูแลเรื่องของพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ
เราจะใช้ Red Cap ดูแล ครับผม
cargo มีการต้องเตรียม cargo ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
วางน้ำหนัก take balance อะไรให้ดี
ถูกต้องครับจะเห็นได้ว่างานของพี่
นะครับ
Red Cap มีโอ้โห
เยอะมากนะครับ
เยอะนะครับและสำคัญด้วยนะครับคือ
สำคัญ
ขาดพี่เขาเหมือนขาดใจนะ
โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยไปไม่ได้
คิดไม่เป็น
คิดไม่เป็นเลยครับมันต้องขอบคุณพี่ๆเหล่านี้นะครับที่ทำให้การเดินทางปลอดภัยมากขึ้นนะ
คิดไม่เป็นเลยงง นะครับครับ สักวันเราอาจจะเรียนเชิญพี่
ใช
Red Cap มาคุยกันในรายการก็ได้นะครับถ้ามีโอกาส
่ใช่ใช่ ครับผม ครับผม
นะครับต้องติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับแหมวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับพี่เมย์
ครับ หมดเวลาซะแล้วโอ้โห
ต้องพบกันใหม่ในตอนหน้าเนาะ
ตอนหน้านะครับมีเนื้อเรื่องราวที่น่าสนใจติดตามชมกันต่อไปครับผม
ครับผม ครับ
และวันนี้เราต้องขอ
ลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ